สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ คุณลูกค้าสามารถคลิกชมรายละเอียดของร้านค้าได้ ตามลูกศรสีแดงจะแสดงรายละเอียดร้านค้า พร้อมเงื่อนไขการสั่งซื้อ หากคลิกปุ่มวิดีโอสีเขียว จะแสดงสินค้าย้อนหลังในแต่ละวัน หากคลิกปุ่ม Playlist จะแสดงสินค้าในแต่ละเดือน และคลิกในแต่ละเดือนจะแสดงสินค้าแยกย่อยในแต่ละวันของเดือนนั้นๆค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนเพชรแถวแฟนซี เรือนทอง 18K หนัก 3 กรัม ประดับเพชรแฟนซีรูปทรงต่างๆ 5 เม็ด 1.58 กะรัต มาพร้อมใบเซอร์ GIA 5 เม็ด แหวนเบอร์ 52 ราคา 79,000 บาท ใบเซอร์ใบแรกของ Cut Corner Rectangular Brilliant Cut 0.30 กะรัต E Color น้ำ 98 ความสะอาดอยู่ที่ VVS2 Polish อยู่ที่ Excellent ค่ะ ใบที่ 2 สำหรับเพชรทรงรูปไข่ 32 ตัง E Color น้ำ 98 ความสะอาดอยู่ที่ VVS1 และ Polish Excellent เช่นกันค่ะ เพชรทุกเม็ด Polish อยู่ที่ Excellent นะคะสำหรับใบเซอร์ใบที่ 3 คือเพชร Square Modify Brilliant Cut ขนาด 30 ตัง E Color น้ำ 99 ความสะอาดอยู่ที่ VVS1 Polish Excellent ค่ะสำหรับใบที่ 4 เป็นเพชร Emerald Cut ขนาด 36 ตัง F Color น้ำ 98 ความสะอาดอยู่ที่ Flawless คือไม่มีตำหนิเลยและ Polish Excellent ค่ะสำหรับใบเซอร์ใบที่ 5 เพชรแพร brilliant ขนาด 30 ตัง E Color น้ำ 99 ความสะอาดอยู่ที่ Internally Flawless คือไม่มีตำหนิ Polish Excellent และทุกเม็ดมีเลเซอร์ขอบตามหมายเลข GIA Number ค่ะ วงนี้เหมือนนำเพชรขั้นเทพ 5 เม็ดมารวมกัน เพชรขนาด 30 ตัง up และความสะอาด หาตำหนิธรรมชาติไม่เจอเลยค่ะ ทุกเม็ดผ่านการเซอร์ด้วยสถาบัน GIA ซึ่งเป็นสถาบันมาตรฐาน และค่อนข้างกดเกรดเพชรค่ะ หากไม่ใช่ช่วงราคาพอร์ตเพชรราคาลงจะไม่สามารถจำหน่ายราคานี้ได้เลย ราคาพอร์ตเพชรลงเนื่องจากมีเพชรแลบเพชร CVD ออกมาตีตลาดเพชรแท้ค่ะ ทุกเม็ดเป็นเพชรแท้ธรรมชาติ ชิ้นนี้มีคุณลูกค้าแจ้งรับแล้วในระหว่างบรรยาย หากมีคุณลูกค้าถูกใจค่อยๆตามชมชิ้นถัดๆไปนะคะ แหวนแถวนพเก้า เรือนทอง 90 หนัก 3 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 5 ตัง และพลอยแท้ 8 เม็ด หน้าแหวนสูง 0.3 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 16,000 บาท เนื่องจากแหวนนพเก้าได้รับความนิยม จึงมีผู้ผลิตแหวนนพเก้าออกมารูปทรงต่างๆ คุณลูกค้าสามารถเลือกดีไซน์ตามที่ถูกใจ เพราะนอกจากได้ความสวยงามจากอัญมณีทั้งหมด 9 ชนิดแล้ว ยังได้ความอุ่นใจถึงการครอบครองสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตนำพาซึ่งความโชคดีและปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกไปค่ะ กรณีที่แหวนไซส์ใหญ่คุณลูกค้าใส่ไม่ได้แล้วไม่ต้องการตัดไซส์แหวนสามารถใช้ซิลิโคนพันเพื่อให้ก้านแหวนกระชับเล็กลงได้ค่ะ แหวนโกเมนประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.2 กรัม ประดับเพชร 3 ตังและบริวาร 7 ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 10 ตัง ประดับโกเมนเจียระไนทรงลูกแพร 8 เม็ด หน้าแหวนสูง 2.3 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 23,500 บาท เป็นงานโกเมนที่ดีไซน์สวยดูแปลกตาไม่ซ้ำใครค่ะ ได้โกเมนเนื้อใสเล่นไฟวิบวับ ประดับเป็นดีไซน์ดอกไม้และมีเพชรแซมเพื่อให้งานดูมีความวิ้งวับยิ่งขึ้นค่ะ สินค้าทุกชิ้นผ่านการ QC พลอยทองและเพชรมาแล้วนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ร่วมด้วยสามารถแจ้งได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาทค่ะ แหวนอเมทิสบ่าเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5 กรัม ประดับเพชร 12 เม็ด 12 ตัง หน้าแหวนสูง 1.4 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 23,500 บาท ชิ้นนี้เหมาะกับท่านที่ชอบพลอยเม็ดใหญ่ค่ะ พลอยเม็ดใหญ่ใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูสวยสะดุดตาชวนมองแก่ผู้พบเห็นค่ะ อเมทิสถูกเจียระไนทรงรูปไข่ และเจีย step cut ไว้ด้านข้างเพื่อให้พลอยเล่นไฟดียิ่งขึ้นค่ะ การสั่งซื้อสินค้าที่เป็นแหวนขอคุณลูกค้าระบุ 2 อย่างนะคะว่าต้องปรับขนาดแหวนไหม และพลอยต้องการเซอร์หรือไม่ค่ะ สินค้าหากไม่ต้องปรับไซส์หรือเซอร์พลอยชำระก่อน 14 นาฬิกาส่งของในวันนั้น หลัง 14 นาฬิกาจัดส่งวันรุ่งขึ้นค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนนพเก้า เรือนทอง 90 หนัก 3.8 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 16 ตัง และเพชรกุหลาบ 2 ตัง 8 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 0.32 กะรัต หน้าแหวนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 23,500 บาท เนื่องจากความสวยงามของนพเก้า นพเก้าถูกนำมาทำเป็นเครื่องประดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจี้ สร้อยข้อมือ ต่างหู แหวน หรือกำไลค่ะ ในอดีตเครื่องประดับนพเก้าจะอยู่ในกลุ่มของพระมหากษัตริย์ เชื้อพระวงศ์หรือขุนนางชั้นสูงเท่านั้น ในปัจจุบันถูกนำมาดีไซน์ให้ดูสวยทันสมัยและเข้ากับยุคสมัยยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ